ค่ะ มันก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ร้านพลกวิ สวัสดีค่ะ คนสวย ไม่เห็นตั้งนานนึกว่าคือปิดร้าน
ปิดร้านแล้วเนาะ
เจ๊พรค่ะ เจ๊พรเต่างอย
สวัสดีค่ะ ค่ะ สายบุญค่ะ
ไม่ได้ไปสาย
ใส่วันที่ 19 มาที่ล่ะ
มีชื่อเลยไอ้เผลอ
บุญกฐิน บ้านเตางอย เฮ็ดต้นเงินมาถวายละแม่
200
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหน้า ปตท. เต่างอยนะคะ แซ่บๆ ค่ะ ผู้ใดมาก็มาแวะกินได้เลยนะคะ ชามละ 40 บาท พิเศษ 50 นะคะ มีทุกอย่างค่ะ ค่ะ เชิญพี่น้องมาแวะกินได้เลยนะคะ
65 15 แปด
ร้าน
ล่ำยวน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านสองภพบ่
ฮะ ฮะ บ่ หรือก๋วยเตี๋ยวจักรภพ
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวจักรภพนะคะ
ก๋วยเตี๋ยว
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเนื้อเปื่อย มีทุกอย่างนะคะ แซ่บๆ ค่ะ มาเด้อ เดี๋ยวสิมาพามาซิมกัน แต่ว่าพวกหนูมาก็มากินตลอดนะคะ รสชาติถึงใจ มากับน้องวินะนี่ กับเจ๊พรค่ะ บ้านเจ๊พรก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
สายบุญค่ะ
ผู้ใดตกบกพร่องก็มา ปตท. เด้อค่ะ เดี๋ยวก็เอิ้นเจ๊พร
โอ้ย
ค่ะ เอิ้นเจ๊พรไปส่งเด้อค่ะ เด้อกกอกก็ได้นะคะ <laughs> ชนะก็นอนกับเจ๊พรก็ได้
มาเด้อค่ะเด้อ ยอดวิวเจ๊พรหายค่ะ
จะคงผายแล้วเหอะ ผายก็หายทุกคนนะ ถ้าช่องใหญ่ก็ยังหายนะ ภาษายังเฮาเนาะ บ้านๆ
ช่วงนี้ไปยังก็ไปสายบุญ บุญกฐิน เพราะว่าเจ้าสายบุญนำกัน ปี 65 ไปร่ำนำกันเนาะ
จะข่อย
เดี๋ยวเจ๊ถอนมาจ่าย
นี่ หมูวะ
หมูค่ะ ไม่กินเนื้อ
นี่ เป็นตาแซ่บ อันนี้ 40 บาทนะคะ ผักบริการเองค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ
เออ ไปขายของ
บ่ดู
มา
หายเจ๊
มา ฉันว่าเธอแฮปปี้ แฮปปี้
ตะมอกินข้าวหรือยัง ตะมอกินข้าวหรือยัง เดี๋ยวซื้อไปให้
ไอ้ถอน
ไปผักไหมคะ
สองคน
น้ำก็เข้มข้น คือใส่อีก เขาคือกินน้ำเขาบ่เบิดนะ โอ้
มันมีได้อยู่แถวบ้านเรา
ข้อยว่าสิเอิ้นอยู่ มันก็คือสิโพดโพดนะเจ๊พร เบอร์นั้นนะ
หน่อยเขาสิตื่น
เออ
แค่นั้นแหละ 75
นี่บุญกฐิน ต้องเข้าใกล้เจ้า
ได้ส่ำนั้น
เขาสิคุยนำนะ
จังคุยแล้วจังคุย
บ่เลยนะ มันลึกลับเลย เหตุชะตาชีวิต
ฮะ
มีลึกลับเป็นพระธาตุ
อยู่สิเลย
อยู่อำเภออากาศ
มื้อเลิกสตาร์ทวันที่ 19
ยังลาพาไปอีก วันที่ 19 นี่บุญกฐินบ้าน
กฐินบ้านเฮา ก็ได้มาอยู่บ่
มาบ่ได้ก็บ่ต้องมา ฝากบุญ
มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ
เปิดไป ก็คือทอดเจ้าอยู่ แต่งานก็
มื้อเลออันนี้นะ
ทอดแล้ว
มื้อเลอ
ทอดบางวันที่ 14
อ๋อ
เจ้าสิเบิ่งคลิปเลย คือเจ้าอยากเว้าหยัง เขาเว้าออกมาเลย เจ้าสิรู้ คือพอนั่งสมาธิเห็นเสียงเราโม่แล้วดี เราออกมา มันคือบ่มาเฮ็ดนะ ถ้าอัดวิดีโอบ่ ปิดไว้สักก่อน
ค่ะ ขอปิดแป๊บนึง
จะไลฟ์
นี่ น่าอร่อยนะคะ มานะคะเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันนะคะ แม่ๆ ทุกคนค่ะ